สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2566 เป็นวันที่ทุกคนต้องตระหนักถึงความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อต่อแม่นะครับ การแสดงออกหรือการกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่นั้น แต่ละคนนั้นแสดงออกไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ปฏิบัติ บางคนก็คิดว่าใช้เงินให้เงินพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นการกตัญญูรู้คุณแล้วนะครับ แต่เชื่อเถอะครับ ในฐานะที่ผมก็เป็นพ่อคนหนึ่ง การกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่นั้น คือการที่พ่อแม่ได้เห็นลูกเป็นคนดีของครอบครัวและสังคมนะครับ สามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ในทุกสถานการณ์นะครับ เนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาตินะครับ วันนี้ผมพูดอีกครั้งนะครับ ขอน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พวกเรารู้จักกันดีนะครับ รู้จักกันดีมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าใครใส่ใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมคนหนึ่งแหละที่เดิมทีเคยได้ยินแต่ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แต่ไม่เคยรู้เลยว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีหลักการอย่างไรนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งผมก็มาปลูกต้นไม้นะครับ ผมก็ได้ยินอีกคำหนึ่งว่าปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ผมก็เลยศึกษาเพิ่มขึ้นหาข้อมูลเพิ่มขึ้นว่าเอ๊ะคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงคำว่าปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างมันคืออะไรนะครับ ในเบื้องต้นอธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นโดยแท้แล้ว พวกเรา โดยเฉพาะบรรพบุรุษของพวกเรานั้น ยึดและปฏิบัติมานานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ไม่มีใครมาบอกว่า นี่คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ พระองค์ท่าน ศึกษา ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรของพระองค์ นะครับก็เลย สรุปเป็นประเด็นโดยหลักการออกมาว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง นะครับก็คือ ความเป็นอยู่ที่เพียงพอนะครับ พออยู่พอกิน แล้วก็พอใช้ นะครับ เมื่อศึกษาเข้าไปลึกๆแล้วก็จะเห็นว่าบรรพบุรุษของเรานั้นแต่เดิมไม่เคยมีใครร่ำรวยโดยเฉพาะพี่น้องชาวต่างจังหวัดอย่างผมนะครับไม่มีใครมีเงินมีทองไม่มีใครร่ำมีใครรวยนะครับแต่ว่า เราก็ไม่เคยจน เราก็ไม่เคยอด นะครับ หมายความว่า พวกเรามี นา นะครับ เป็นของตนเอง โดย บรรพบุรุษ ถ่ายทอดหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นมรดกตกทอดสู่ รุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นลูกมาหลานอะไรเป็นนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยพ่อแม่หรือว่าบรรพบุรุษของเรานั้นแต่เดิมนั้น ก็ ทำนาปลูกข้าวกินเองนะครับ หาอาหาร ที่หาได้ตามธรรมชาตินะครับโดยที่ไม่ต้องมีเงินมีทองนะครับ มีอาหารที่เพียงพอที่จะกินมีกับข้าวเพียงพอที่จะกิน นะครับมีผักริมรั้วนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวมีแต่ความ อบอุ่นนะครับ แต่พอมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บ ครอบครัวเริ่ม ไม่อบอุ่นเหมือนแต่เดิมนะครับนั่นหมายความว่า พ่อแม่ก็ส่งลูกให้ไปเรียนหนังสือนะครับเพื่อที่ จะออกไปหางานหาการทำนะครับลูกเรียนหนังสือจบแล้วก็ไปทำงาน เป็นลูกจ้างเอกชนนะครับแทนที่จะเป็นลูกจ้างพ่อแม่ ก็กลับกลายไปเป็นลูกจ้างเอกชนซะอย่างนั้นนะครับ ถึงคราวที่ จะมาเยี่ยมพ่อแม่ บ่อยครั้งนะครับผมยึดจากตัวเองเป็นหลักบ่อยครั้งที่ผมไปไม่ได้ เหตุ เพราะว่า บางครั้ง ถ้าเจ้านายไม่อนุญาตเราก็ไปไม่ได้ ถ้านายจ้างอนุญาตไม่อนุญาตเราก็ไปไม่ได้นะครับ เราจะไปได้เฉพาะในช่วงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ หรือวันหยุด นักขัตฤกษ์ที่ หยุด ต่อเนื่องกันหลายวันนะครับ เท่านั้นเองนะครับ บ่อยครั้งที่ บางครั้งเนี่ย ญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ หรือพ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วย อยากจะไปเยี่ยม แต่ไปไม่ได้นะครับ เขาไม่อนุญาตนะครับ มันเป็นความเจ็บปวด ของพ่อแม่นะครับ พ่อแม่เลี้ยงลูกมา เมื่อเรียนจบลูกกลับไปเป็นขี้ข้าเขา ถึงเวลาที่พ่อแม่ อยากเห็นลูกเห็นหลาน กลับมาหาพ่อแม่ไม่ได้นะครับ มันเป็นความเจ็บปวด ของพ่อแม่ที่หลายคนไม่รู้นะครับ จนกระทั่งผม ได้ มีลูกนะครับ ผมถึงได้เข้าใจความรู้สึกนั้นนะครับ ความรักของพ่อแม่นั้นไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ของนอกกาย แต่เป็นความรักที่ แค่ได้เห็นหน้าลูก กลับมาเยี่ยมบ้านมาอยู่กับพ่อกับแม่ เท่านั้นพ่อแม่ก็มีความสุขแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินมีทองไปให้นะครับ เมื่อก่อนผมเข้าใจผิดคิดว่าจะกลับไปบ้านบางทีก็ไม่มีเงิน ก็เลยไม่กล้าไปนะครับ จนกระทั่งผมพอมีลูกผมถึงได้เข้าใจความรู้สึกนั้นๆนะครับ ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ต่อมาผม ไปปลูกต้นไม้นะครับ ก็ได้ยินปรัชญาหนึ่งของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ คือการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ผมก็เอ๊ะพอดีมันเกี่ยวข้องกับการปลูกต้นไม้ของผมนะครับ คือเรื่องนี้ผมไม่ได้เคยเรียนรู้หรือว่าไม่เคยศึกษามาก่อน แต่ผมปลูกต้นไม้ก่อนแล้ว ได้ยินชื่อมันเกี่ยวข้องกับต้นไม้ ผมก็สนใจเลยเข้าไปศึกษาดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ การปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง มันเป็นแค่เพียงคำจำกัดความให้เข้าใจได้ง่ายๆสั้นๆแต่ความจริงแล้ว มันมากมายก่ายกอง นะครับนับไม่ถ้วน นะครับ มีปราชญ์ท่านหนึ่งท่านบอกว่า ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างคือมันแค่ฟังดูแล้วมันนิดเดียวนะครับจริงครับ มันแค่นิดเดียว แต่เป็นคำจำกัดความเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายนะครับ ความจริงแล้ว ประโยชน์มันมากมายก่ายกองไม่ใช่แค่4อย่างนะครับมันมากมายนับไม่ถ้วนนะครับ ลองไปศึกษาดูจากการปลูกต้นไม้ประโยชน์มีมากมายก่ายกองเลยนะครับ ที่ปราชญ์ท่านนั้นบอกว่า มีประโยชน์มากมายถูกต้องเลยครับผมเห็นด้วยนะครับ เมื่อผมเปรียบเทียบหลัก นะครับสองอย่างนี้นะครับ หมายความว่า ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับโดยสรุป หลักการก็มีอยู่ว่า คือการปลูกป่า3อย่างนะครับนั่นเองนะครับ คือการ ปลูกป่าเพื่ออยู่อาศัย ปลูกป่าเพื่อ กินปลูกป่าเพื่อใช้สอยนะครับ แต่การปลูกป่าทั้ง3อย่างนี้ เมื่อปลูกแล้วมันก็จะเกิดความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ทั้งอากาศ ทั้งดิน และน้ำ นะครับ คำจำกัดความแค่สั้นๆเท่านั้นนะครับแต่ความจริงแล้วประโยชน์มากมายก่ายกองนะครับ เมื่อนำปรัชญาสองอย่างนี้มา ชนกันประกอบกันก็จะเห็นว่าหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่า เศรษฐกิจพอเพียงใช้กับชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ส่วน ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างใช้กับต้นไม้ นะครับ เท่านั้นเองนะครับนอกนั้นประโยชน์เหมือนกันหมดเลยหลักการเดียวกันนะครับ หลักการ2อย่างนี้ ผมยังไม่เคยเห็นปราชญ์หรือผู้มีความรู้ใดๆมาพูดนะครับแต่ผมออกมาพูดบ่อยครั้งว่ามันคือหลักการเดียวกันนะครับ มันคือหลักการเดียวกัน หลักการก็คือข้อสรุปที่ให้เราเข้าใจได้ง่ายนะครับไม่ใช่มีแค่นี้มันมีมากมายก่ายกองโดยเฉพาะประโยชน์อย่างที่4นั่นนะ มีมากมายก่ายกองนะครับ นับไม่ถ้วน ไม่มีใครนับครบผมเชื่ออย่างนั้นนะครับไอ้คำว่าประโยชน์4อย่างเนี่ย ไม่มีใครนับได้ถ้วนนะครับ ปลูกไม้พออยู่ก็ไม่มีใครนับได้ถ้วนเพราะต้นไม้มีหลากชนิดมากมายก่ายกองเลยนับไม่ถ้วนนะครับ ป่ากินได้นะครับ มีมากมายก่ายกองเช่นเดียวกันนับไม่ถ้วนนะครับ ไม้ใช้สอยก็เช่นเดียวกันมากมายก่ายกองนับไม่ถ้วนนะครับยิ่งประโยชน์4อย่างเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจับต้องได้บางครั้งมันจับต้องไม่ได้นะครับ บางครั้งมันเห็นด้วยตาเปล่าได้บางครั้งมันเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้นะครับนั่นแหละคือสิ่งที่บอกว่ามันมากมายก่ายกองนับไม่ถ้วน นะครับ ดังนั้นเองเนี่ย พระองค์ท่านจึงสรุปประเด็นและใจความสำคัญให้กระชับเพื่อให้ เข้าใจโดยหลักการ ให้เป็นไปในทิศทางนั้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันมาแล้วก็คือหลักการเดียวกันระหว่าง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับ ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างมันคือหลักการเดียวกันนะครับ เท่านั้นเองนะครับ หลักการ ทั้งสองอย่างนี้ผมได้กล่าวในเบื้องต้นแล้วว่า ผมจะน้อมนำมา ประยุกต์ใช้ในชีวิตของผมที่เหลืออยู่นะครับ ตอนนี้โครงการนี้ มันเริ่มแล้วนะครับ ผมก็พยายามตบตัวเองให้ มาอยู่ในปรัชญานี้ให้ได้นะครับ โดย จะถีบเรื่องของเงินออก นะครับ ปรัชญานี้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าเรายังยึดเงินเป็นตัวตั้งนะครับ เอาเงินเป็นตัวตั้งไม่ได้ ถ้าเอาเงินตัวตั้งเมื่อไหร่ ไม่มีทางทำได้สำเร็จ ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ผมก็พยายามถีบตัวเองออกจากระบบเงินระบบทุนนะครับ การที่จะถีบตัวเองออกมาได้นั้น เรา จะต้องปลดออกจากความเป็นหนี้เป็นสินนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ยิ่งปลดได้หมดยิ่งดีเลยนะครับ แล้วเราเข้าไปสู่ ปรัชญานี้นะครับ ใช้ปรัชญานี้ในการดำเนินชีวิตต่อไป ผมเชื่อว่าจะทำให้ อนาคต มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง มั่งมียั่งยืนนะครับ ส่วนจะเป็นจริงเป็นเท็จได้ขนาดไหน ผมก็ต้องพิสูจน์นะครับ ผมไม่ได้เชื่อเลยนะครับ ผมก็ต้องพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงเป็นเท็จไหมนะครับ ด้วยการลาออกจากงานเพื่อไป ดำเนิน ตาม หลักปรัชญานี้นะครับ ส่วนจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป นะครับ วันนี้ก็มา พูดคุยกันคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ